สบายดี สวัสดีค่ะ ตอนเช้าๆค่ะ อากาศหนาวมากเลยเสียงไม่มี สวัสดีนะคะ วันนี้สติกกับซิมาเห็ดกับข้าวตอนเช้านะจ๊ะเนาะ เห็ดกับข้าวกินจ้ะ หนาวแฮง <laughs> อากาศหนาวเนาะ คงไปยังบ่ทันวีแต่อาบน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะ สติกกับซิมาเห็ดกับข้าวกินจ้าหนึ่งข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะจ๊ะเนาะ ตอนนี้ก็เมนูของเฮามื้อนี้ก็คือ แกงไก่หรือว่าอ่อมไก่เนาะจ๊ะเนาะอ่อมไก่เดี๋ยวสติกสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ๊ะเนาะ สาธิตในการทำนะจ๊ะ อันดับแรกสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ ผักที่จะใส่จ้า มีเห็ด แล้วก็ผัก แล้วก็ผัก ผักอะไร แมงลักบาดจะติกเอิญมันอีตูเนาะ แล้วก็ข้าวเบื่อจ้า อยู่ในโคกนะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีไก่จ้า เอามาเบิ่งขั้นตอนการทำกันเลยเนาะ เห็นอยู่ ตั้งหม้อเนาะจ๊ะเนาะ ใส่น้ำมันร้อนกันเนาะ มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดกันเลยเนาะ น้ำร้อนๆเฮาก็สิ ใส่ข้าวเบื่อลงไปก่อนนะจ๊ะเนาะ การใส่ข้าวเบื่อลงไปเลย ทำการใส่ข้าวเบื่อลงไปเลยนะทุกคนเนาะ สูตรสติ๊กเดิน พอใส่ข้าวเบื่อลงไปก็ตามด้วย ใส่เกลือนิดหน่อยจ้ะ ตามด้วยปลาร้าจ้ะ <coughs> ใส่เกลือแล้วก็ปลาร้าลงไปเลยนะคะ แล้วก็ ผงนัวตามใจชอบเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ เอาไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่ก็ทำการซับมาเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะ หมักตอนน้อยตอนใหญ่ซับไปเลยจ้ะ โอเค แล้วก็รอให้มันเดือดนะคะ ตอนนี้หม้อก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน สติ๊กกับสิเตรียมเนาะ ผักที่สติ๊กสิใส่มานี่ก็มีเห็ดนะจ๊ะเนาะ มีผักกาดกวางตุ้งจ้า มีต้นหอม แล้วก็ ผักใบแมงลักจ้า อันใส่อันนี้ลงไปก่อนนะจ๊ะ ใส่เห็ดลงไปก่อนเนาะ เพราะว่าเห็ดสุกช้านะคะ ใส่เห็ดลงไป เดี๋ยวทีนี้ก็รอให้เห็ดกับไก่สุกนะคะ แล้วเราค่อยใส่ผักลงไป เต็มหม้อเลยค่ะทุกคน รอให้เห็ดกับไก่สุกนะคะ แล้วเราค่อยใส่ผักกัน รอแป๊บนึงค่ะ ตอนนี้ไก่กับเห็ดก็น่าจะสุกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะ เห็ดยังไม่หมด ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมทานได้เลยค่ะ มาเด้อจ้า มากินแกงไก่เหมือนกันเด้อจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวซิมเบิ่งรสก่อนเนาะ ว่าพอดีไป รสชาติโอเคเลยจ้ะ สติ๊กว่าเติมเกลือหน่อยหนึ่งเนาะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สติ๊กกับสิขอจบคลิปกันเด้อจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ